หัวใจบางๆของฉันมันรุ่มร้อนหัวใจของเธอสั่นคลอนทนไม่ไหวใจหวั่นไหวและคว้าเข้าไปเธอหัวใจของเธอก็ชอบหาไปไกลเพียงเธอได้เข้ามาหัวใจฉันก็ลอยล่องไปไกลแสนไกล Loving you but like everything I thought heaven would be yeah. You got me good พูดไม่ออกสักที you complete me ที่จับใจฉันมากมาย Crazy about you จนเธอจะจนไม่รู้ตัว I cannot gravity or everything when I'm falling in love ไม่เคยได้ฝันไปไกลคนใดที่ทำให้ใจของฉันมันสั่นไหว มาเจอเธอเท่านั้นฉันไม่ไปแต่อยากให้เธอวันนี้เอากับแน่แค่เพียงเธอเข้ามาหัวใจฉันก็ลอยล่องไปไกลแสนไกล Loving you but like everything I thought heaven would be yeah. You got me good พูดไม่ออกสักที you complete me ที่จับใจฉันมากมาย Crazy about you จนเธอจะทำไม่รู้ตัว I cannot guarantee you everything when I'm falling in love. Do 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 be da dum da. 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 You know it's always better. You we're together, yeah. So you feel like my you're my favorite. Come on, you cutie baby, and you bright up my life. Finally, my heart is all serious. I like you so bad. เพียงเธอเข้ามาหัวใจฉันก็ลอยล่องไปไกลแสนไกล Loving you feel like everything I thought heaven would be yeah. You got me good พูดไม่ออกสักที you complete me ที่จับใจฉันมากมาย Crazy about you จนเธอจะทำไม่รู้ตัว I cannot guarantee you everything when I'm falling in love. Do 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 be da da da. Do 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 be da da da. Do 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 be da da Do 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 da da da.
สุดยอดมากๆเลยนะครับขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆวง HATCH ด้วยนะครับ น่ารักมากๆเลยนะครับ เป็นการนำวัฒนธรรมไทยมาผสมผสานกับเครื่องแต่งกายในรูปแบบใหม่ที่ดูสดใสและสมวัยมากๆเลยนะครับ และกับผมขออนุญาตแนะนำน้องๆในวงนะครับหนึ่งน้องปาร์ตี้ครับ
สวัสดีค่ะ ปาร์ตี้ค่ะ
เสียงสดใสมากๆเลยนะครับ น้องมามีครับ
สวัสดีค่ะ มามีค่ะ
น้องเพียริสครับ
สวัสดีค่ะ เพียริสค่ะ
น้องไมเนมครับ
สวัสดีค่ะ My name ค่ะ
และน้องพิยาครับ
สวัสดีค่ะพิยาค่ะ
และนี่คือน้องๆวง HATCH นั่นเองนะครับ น่ารักและสมวัย